นี่นะฮะเราเริ่ม
มันไม่เราใจเรา
น้ำเริ่มมาแล้วนะฮะ นี่คือชะตากรรมนะฮะ
ลำเล็กว่าลำหรือตายอะ
ลำเล็กไหมลูก
ลำเล็กว่าลำหรือตายนี่
ลำ
หรือตาย
อยากเป็นคนเล็กอ่ะ ที่เราสามารถเอ็นไปได้ก็ได้นะ
ใช่ใช่
คุณรถเตรียมไปอย่างว่าเรื่องชมมันเนี่ยชิบหายขึ้นไม่รอดหนักตัวเอง
พลัดไปพลัดไปดังนั้นเนี่ย
ดูชื่อว่ามึงหนังบายกว่าเพื่อนเลยนะ
น้องว่ากูไม่น่ามาพวกนี้เลย มันเล่นไม่ได้หยุด
ไอ้น้องนั้นหนังไม่เล็กเลยน้อง
เอาเอาไปลู
ไปเลย
ไปเลยไปเลยพร้อมมากเลยค่ะ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมึงจับเชือกนะ
อย่าเลยโยม
แล้วกูจับอยู่นี่
จับนะกูไม่ช่วยมึงนะตัวใครตัวมันนะไอ้หมน้ำเนี่ย
เออ
ใครมาเนี่ย
เลขมาซัดน้ำเนี่ย
โอ้ยเป็นไรอะดิ
ใครข้างเราโอ้ย
อย่าเลย
อ้าว
เอาเลย
อ้าว
อ้าว
เอ้ยมาแล้วบ๊ายบาย
นี่นะฮะ
สอบ
ชอบชอบชอบ
อยู่ไปเลย
วู้วู้
สนุกจังเลย
แค่บ้านไม่มีน้ำอาบเออ
อย่าโอ้ยกูเปียกอีกเว้ย
ทุกกับลำนี้น้ำไม่ห้วยเลยอะเรือไม่ห้วยอะทุก
เรือไม่ไปไม่ทำจ้า
เออ
มันจะตื่นเต้นกันทำไมยังนิ่งอยู่เลยเห็นไหม
ไม่ใช่กูคำว่าเรือเรือไม่ไหวเลยกับทุกคำนี้ เอาเขาจอดแล้วอ่ะ
จบแล้วถึงท่าแล้วจบแล้วเสร็จแล้ว
ถึงจบแล้วอ่ะ เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะ
แล้วจบเนี่ยขึ้นตรงเนี้ย
อ่า
ไม่ได้
แค่เนี้ย
หมดแล้ว
เอาเสร็จแล้วอ่ะเนาะ
เสร็จแล้ว อ่ะ